ในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลด้านการศึกษาเป็นภารกิจเร่งด่วนที่สำคัญที่จะมุ่งเน้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะพัฒนาคนไทยให้มีคุณภาพ โดยการปลูกฝังคุณธรรมและจิตสำนึกประชาธิปไตย การจัดการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน การศึกษาต่อเนื่องตลอดชีวิต การแก้ไขปัญหายาเสพติด การบริหารบ้านเมืองที่ดีมีความโปร่งใสไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน ตลอดจนการพัฒนาคุณภาพครูให้มีคุณภาพ จากนโยบายดังกล่าว หน่วยงานทางการศึกษาทุกฝ่ายในจังหวัดอำนาจเจริญโดยสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษามัธยมศึกษาอาชีวศึกษาจังหวัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย การศึกษาเอกชนอุดมศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษาอื่น ได้นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้บรรลุผลสำเร็จตามที่มุ่งหวัง